คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับนักเรียนใหม่ทั้ง ยี่สิบหก คนในภาค Heartbreaker ให้มากขึ้นกันอีกนิดหน่อยนะครับ กับเหล่ารุ่นน้องของพวกอิรุมะ และคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภายในเรื่อง ก่อนอื่นแล้ว Heartbreaker คืออะไร Heartbreaker หรือที่แปลไทยได้ว่าหัวใจแตกสลาย ทำไมพอแปลเป็นชื่อไทยแล้วมันดูลิเกแปลกๆ โดยจะเป็นการสอบของพวกอิรุมะในตอนที่อยู่ปีที่สอง ที่สอบพร้อมกับรุ่นน้องปีหนึ่งที่จะเป็นนักเรียนระดับท็อปของชั้นปีทั้ง ยี่สิบหก คน ส่วนเหตุผลในการจัดสอบครั้งนี้ขึ้นมาเนื่องมาจากความสำเร็จของพวกอิรุมะกับห้องเรียนอับปกติที่ได้สร้างผลงานและวีรกรรมไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเทศกาลเก็บเกี่ยว เทศกาลดนตรี และยังไม่รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆอีกมากมายที่พวกอิรุมะนั้นมักจะเป็นผู้ชนะตลอด ซึ่งอาจจะทำให้คาเรโก้นั้นมองว่าพวกอิรุมะนั้นอาจจะได้ใจจากผลงานที่ผ่านมามากเกินไปเลยจัดการสอบแบบใหม่ขึ้นมานั่นก็คือ Heartbreaker เพื่อจัดการกับความภาคภูมิใจและอีโก้ที่ห้องเรียนอับปกติมี โดยให้อาจารย์ของบาบิลุสนั้นเป็นคู่ต่อสู้และกรรมการในการสอบ ในส่วนของรูปแบบการสอบนั้นก็ตรงตามชื่อของมันนั่นก็คือ Heartbreaker หรือหัวใจแตกสลาย โดยนักเรียนปีหนึ่งนั้นจะได้ลูกโป่งคนละหนึ่งลูกที่เป็นเหมือนกับตัวแทนของหัวใจหรือพลังชีวิต หากว่าลูกโป่งแตกทั้งสองลูกทีมนั้นจะต้องออกจากการสอบ แต่ถ้าหากว่าเหลือแค่ลูกเดียวก็ยังคงอยู่ในการสอบอยู่ และอาจารย์นั้นจะต้องทำลายลูกโป่งทีละลูกและเว้นช่วง เพื่อให้โอกาสนักเรียนในการตอบโต้ โดยทีมหนึ่งนั้นก็จะประกอบไปด้วยนักเรียนปีหนึ่ง สองคน นักเรียนปีสอง หนึ่งคน หรือก็คือการรวมทีมของนักเรียนปีหนึ่งตัวท็อปกับนักเรียนปีสองตัวปัญหา ส่วนกฎและกติกาในการสอบ Heartbreaker นั้นก็จะมีดังนี้ ข้อแรกนักเรียนปีหนึ่งนั้นจะเป็นเป้าหมายหลัก เพื่อทำให้นักเรียนปีหนึ่งนั้นได้แสดงความสามารถของแต่ละคนออกมา ข้อสองนักเรียนปีสองนั้นจะเป็นแค่ support ถึงแม้การสอบครั้งนี้จะจัดขึ้นมาเพื่อจัดการกับห้องเรียนอับปกติ แต่พวกอิรุมะนั้นจะรับหน้าที่ในการ support เป็นหลัก และข้อสามอย่าโกรธหรือเกลียดอาจารย์เลย ซึ่งนี่ก็จะเป็นกฎและข้อมูลเกี่ยวกับการสอบ Heartbreaker ส่วนต่อไปก็จะมาดูว่าผู้เข้าสอบนั้นมีใครกันบ้างและอยู่ทีมไหนบ้าง โดยเริ่มที่ทีมแรกนั่นคือทีมของอิรุมะ โดยจะมีโคเคลชิมะและไวกาสัน โดยโคเคลชิมะนั้นเธอก็จะเป็นน้องสาวของเคโรลี่ และเป็นนักเรียนเกียรตินิยมในตอนสอบเข้า ส่วนเหตุผลที่เข้าเรียนที่บาบิลุสนั้นก็เพราะว่าเพราะเธอนั้นหลงใหลในตัวของอิรุมะ ได้อิรุมะช่วยไว้ในตอนอาคูดอนเกม แล้วก็จากเหตุการณ์นั้นนั่นเองที่ทำให้ชิมะนั้นกลายเป็นหนึ่งในฮาเร็มของอิรุมะแบบที่อิรุมะนั้นไม่รู้ตัว ในด้านความสามารถนั้นก็เรียกได้ว่าเธอนั้นมีความสามารถเหนือกว่าเคโรลี่อยู่หลายขุม เพราะด้วยความที่เป็นอัจฉริยะเรื่องเวทมนต์และยังเรียนเก่งอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่เธอนั้นจะได้เป็นนักเรียนเกียรตินิยมในตอนสอบเข้า ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือหยาดนางฟ้าหรือพื้นผิวน้ำแข็ง ที่สามารถเปลี่ยนหรือสร้างน้ำแข็งออกมาได้ ใช้ได้ทั้งการโจมตีและป้องกัน ส่วนชื่อโคเคลหรือคอเซลนั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ สี่สิบ ของตำนานโซโลมอน โดยเชื่อว่าเป็นปีศาจที่มีพลังที่เกี่ยวข้องกับน้ำ คนที่สองไวกาสันเขาก็จะเป็นน้องชายของไวมานี่ และได้เป็นนักเรียนระดับท็อปเพราะความบังเอิญ โดยตัวของกาสันนั้นก็เป็นปีศาจที่กลัวอิรุมะเป็นอย่างมาก เพราะได้ยินข่าวลือและชื่อเสียงของอิรุมะ อีกทั้งเจ้าตัวนั้นยังได้ตั้งฉายาแปลกๆให้กับอิรุมะไม่ว่าจะเป็นนักล่านักเรียนเกียรตินิยมหรือฮาเลมคิง ซึ่งตัวของกาสันเองนั้นก็กลัวว่าตัวเองนั้นจะตกเป็นหนึ่งในฮาเลมของอิรุมะ ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Poison Fang หรือเขี้ยวพิษ เป็นเวทที่ทำให้กาสันนั้นสามารถสร้างพิษออกมาได้ รวมทั้งยาต้านพิษด้วย ส่วนชื่อไวหรือวีนี่นั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ สี่สิบห้า ของตำนานโซโลมอน มีความสามารถในการหยั่งอดีต ปัจจุบันและอนาคต มีกำลังมหาศาล สามารถทำลายหรือสร้างอะไรก็ได้ ทีมที่ สอง ทีมของอลิสโดยจะมีเซปป้าเซเซและแซปน็อกซินเวีย โดยเซปป้าเซเซนั้นเขาก็จะเป็นคนของตระกูลเซปป้า เป็นหนึ่งในสามวีรบุรุษแห่งภูเขาปีศาจ โดยจะมีลักษณะเหมือนกับโรโนเวที่ค่อนข้างหลงตัวเอง และมองตัวของอลิสกับชิมะเป็นคู่แข่ง แต่จะมองตัวของอลิสเปลี่ยนไปหลังจากจบการสอบภาค Heartbreaker ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Love Eater หรือผู้กลืนกินความรัก เป็นเวทที่จะกินความรักที่คนอื่นมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือคำพูด จะกลายมาเป็นพลังให้กับตระกูลของเซปป้า โดยเซปป้านั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ สิบหก ของตำนานโซโลมอน มีพลังที่เกี่ยวกับความรัก คนที่สองแซปน็อกซินเวีย เธอก็จะเป็นน้องสาวของซาบูโร่ได้เข้าเรียนที่บาบิลุสตามพี่ชาย และเธอนั้นยังเป็นเพื่อนกับชิมะในตอนเข้าเรียน นอกจากนี้ซาบูโร่ยังได้บอกวิธีในการหยุดอลิสให้กับซินเวียอีกด้วย ว่าให้พูดเรียกสติอลิสทันทีเมื่ออลิสนั้นคิดถึงอิรุมะ ซึ่งดูแล้วคนที่จะกำราบอลิสได้คงจะมีแค่ซาบูโร่จริงๆ ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือสรรสร้างศาสตรา เป็นเวทมนต์จะสร้างอาวุธออกมาจากแร่ที่ตัวเองกัดอยู่ โดยของซินเวียนั้นจะเป็น armlet หรือกำไลที่อยู่ช่วงต้นแขน แต่ดูเหมือนว่าเวทประจำตระกูลของแซปน็อกนั้นจะมีความลับบางอย่างซ่อนเอาไว้อยู่ ซึ่งก็จะมาเจาะลึกในอนาคต ในส่วนของชื่อแซปน็อกนั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ สี่สิบสาม ของตำนานโซโลมอน เป็นปีศาจที่สร้างหอคอย วังหรือเมือง และจะมีอาวุธอยู่ด้านในเป็นจำนวนมาก สามารถสร้างบาดแผลให้กับศัตรู และสามารถทำให้แผลนั้นติดเชื้อโรคได้ ทีมที่ สาม ทีมของคาร่า โดยจะมีสมาชิกได้แก่สโตฟูวะโทโระและมาบัตเอฟยาบาชิ โดยฟูวะโทโระนั้นเธอก็จะเป็นปีศาจสาวที่ค่อนข้างร่าเริงมองโลกในแง่บวก นอกจากนี้นั้นเธอยังเป็นญาติห่างกับอาจารย์ซูซี่อีกด้วย ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือบูม สามารถทำให้เธอนั้นปลูกดอกไม้ในที่ไหนก็ได้ตามที่เธอนั้นชี้นิ้วไป ส่วนมาบัตเอฟยาบาชินั้นเขาก็จะเป็นปีศาจที่ค่อนข้างสนใจในเรื่องของกลไกและสิ่งประดิษฐ์ มีรูปร่างที่ค่อนข้างสูง มีแววตาที่ดูน่ากลัว และนอกจากนี้ยาบาชินั้นยังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับอาจารย์มาบัตและคุณมาที่เป็นผู้จัดการของคุรุมุอีกด้วย หรือก็คือทีมนี้นั้นเป็นทีมรวมญาติอาจารย์นั่นเอง ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ perfect understanding หรือความเข้าใจสมบูรณ์แบบทำให้ยาบาชินั้นสามารถเข้าใจกลไกของทุกอย่างได้ไม่ว่าจะเป็นหลักการทำงานของเวทมนต์หรือกลไกต่างๆที่เกิดขึ้น ส่วนชื่อมาบัตนั้น โดยชื่อมาบัตนั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ ห้า ของตำนานโซโลมอน มีความสามารถในการรักษาและดลบันดาลให้เกิดโรคภัยได้ ทีมที่ สี่ ทีมของซาโบโรโดยจะมีปูโรปุโกะและลอนลอน โดยปูโรปุโกะนั้นก็จะเป็นปีศาจที่มีลักษณะเหมือนกับสัตว์ทะเล มีหูเป็นครีบ และยังเป็นคนที่เรียกซาโบโรว่าป้าป๋าอีกด้วย ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Jump Man หรือ warp สามารถ warp หรือ teleport ตัวเองและสิ่งที่ตัวเองสัมผัสให้ไปในระยะที่กำหนดได้ ส่วนลอนลอนนั้นเธอก็จะเป็นปีศาจสาวตัวเล็กที่ค่อนข้างขี้อายและขี้กลัว มองซาโบโรเป็นป้าป๋าเหมือนกับปูโกะ ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั้นยังไม่ได้ปรากฏเพราะไม่ได้มีโอกาสได้โชว์หรือแสดงความสามารถออกมาเลย ทีมที่ ห้า ทีมของซอย โดยจะมีเซียเซปปาต้าและนิกนิโคมารุ โดยเซียเซปปาต้านั้นเขาก็จะเป็นปีศาจตัวสูงและมีรูปร่างที่ผอมเพรียว โดยเวทประจำตระกูลของเซปปาต้านั่นก็คือความยืดหยุ่นทำให้ร่างกายนั้นสามารถยืดหรือหดได้ตามที่ต้องการขอแค่มีพลังเวท หรือก็คือลูฟี่แห่งโลกปีศาจนั่นเอง ส่วนชื่อเซียนั้นก็เป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ เจ็ดสิบ ของตำนานโซโลมอน ที่สามารถไปไหนมาไหนก็ได้บนโลกในพริบตาเดียว คนที่สองนิกนิโคมารุก็จะเป็นปีศาจรูปร่างขนาดใหญ่มีขนปกคลุมทั้งตัว ในส่วนของเวทประจำตระกูลของนิโคมารุนั่นก็คือ Harmony หรือความกลมเกลียวความสามัคคี เอาตามความเข้าใจของผม เวทนี้นั้นจะเป็นเวทมนต์ที่สามารถแสดงภาพที่เขาคิดให้กับปีศาจที่เชื่อมต่อกับเขาได้ ส่วนชื่อนิกนั้นอาจจะเป็นชื่อที่มาจากเทพีแห่งราตรีตามเทพปกรณัมของกรีกที่เป็นเทพที่ขนาดซุดยังเกรงกลัว ทีมที่ หก ทีมของเคโรลี่โดยจะมีเกฟบาที่ยาและวอลเลนฟอร์ซาซา โดยเกฟบาที่ยานั้นเขาก็จะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างปกติ ก็ปกตินั่นแหละ ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Hardness หรือของแข็งทำให้ร่างกายนั้นสามารถเปลี่ยนเป็นของแข็งได้ ซึ่งก็คงจะเหมือนกับคิริชิมะจาก My Hero ที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นของแข็งได้ ส่วนวอลเลนฟอร์ซาซานั้นเขาจะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างธรรมดา ก็รูปร่างธรรมดานั่นแหละ มีเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Change Skin หรือเวทเปลี่ยนแปลงรูปร่างทำให้สามารถเปลี่ยนร่างกายของตัวเองเป็นสัตว์ประเภทอื่นได้ ส่วนชื่อวอลเลนฟอร์หรือเวลฟอร์นั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ หก ของตำนานโซโลมอน เป็นปีศาจที่เอาใจช่วยหัวขโมย พยายามยุยงให้คนนั้นขโมยของ และสามารถทำให้คนขโมยนั้นไม่สามารถถูกตรวจจับได้ ทีมที่ เจ็ด ทีมของอลิซาเบธ โดยจะมีพารุพารุชินและพารุพารุจูจู โดยชินกับจูจูนั้นก็จะเป็นปีศาจฝาแฝด มีหูเหมือนกับหูแมว มีหางเป็นปลา โดยชินนั้นจะมีผมสีดำ ส่วนจูจูนั้นจะมีผมสีขาว มีเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Lost Mermaid หรือบทเพลงฟองสบู่ทำให้สามารถควบคุมฟองสบู่ด้วยการใช้เสียงเพลงได้ ทีมที่ แปด ทีมของคามุย โดยจะมีเลดี้เฟเน่มาเรียและอูซุย โดยเลดี้เฟเน่มาเรียนั้นเธอก็จะเป็นปีศาจที่มาจากตระกูลสูงศักดิ์และฝันว่าอยากจะเจอหนุ่มหล่อสักครั้งจากห้องเรียนอับปกติ ไม่ว่าจะเป็นซาบูโร อลิส อากาเลสหรืออิรุมะ แต่โชคร้ายดันมาอยู่ทีมเดียวกับคามุย แม้สุดท้ายนั้นคามุยจะสามารถสร้างความประทับใจให้กับเธอได้ก็ตาม ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Name Sweeper เป็นเวทลวงตาที่สามารถกำหนดสถานการณ์ต่างๆ ได้ อย่างอาจารย์โมโมโนกิก็จะโดนกำหนดสถานการณ์ให้เป็นศัตรูที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ส่วนอูซุยนั้นก็จะเป็น Security Demon หรือปีศาจคุ้มกันส่วนตัวของมาเรีย ในส่วนของเวทประจำตระกูลของอูซุยนั้นยังไม่ปรากฏ แต่เจ้าตัวนั้นจะพกดาบติดตัวไว้อยู่เสมอทำให้คิดได้ว่า หรือว่าปีศาจที่เป็น Security Demon นั้นจะไม่ใช้เวทประจำตระกูลกัน เหมือนกับโอเปร่าที่ก็ไม่ใช้เวทประจำตระกูลเหมือนกัน ทีมที่ เก้า ทีมของสไนเดอร์ โดยจะมีฮงลินจังและลาสโมซุมิ โดยฮงลินจังนั้นก็จะเป็นปีศาจสาวที่มักจะชอบคนที่เข้ามาช่วยเหลือเธอ และเธอนั้นจะขอแต่งงานกับคนคนนั้น อย่างเช่นสไนเดอร์หรืออาจารย์อิมพอร์ต ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือพาโนรามาหรือทัศนียภาพทำให้เธอนั้นสามารถมองเห็นพื้นที่รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศาเป็นแนว เอ็กซ์ วาย แต่ไม่สามารถมองแนว Z ได้ หรือก็คือเธอนั้นสามารถมองพื้นที่รอบข้างของเธอได้ แต่เธอนั้นไม่สามารถมองสิ่งที่อยู่ด้านบนหรือด้านล่างได้นั่นเอง ส่วนลาฟมอซุมินั้นก็จะเป็นปีศาจที่มีหัวแหลมเหมือนกับนก ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือกอบเบอร์หรือตะกาตะกาม เป็นเวทที่สามารถใส่สิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตเข้าไปในท้องได้ โดยในเรื่องได้ระบุว่าสามารถใส่ปีศาจเข้าไปได้มากถึง สาม คน และสามารถอยู่รอดในท้องได้เป็นเวลา เจ็ด นาที ทีมที่ สิบ ทีมของแจ๊สโดยจะมีเพโมเพโมชิมิอิและเพโมเพโมเดมิ โดยชิมิอิกับเดมินั้นจะเป็นพี่น้องกัน โดยชิมิอินั้นจะเป็นน้องสาว ส่วนเดมินั้นจะเป็นพี่ชาย ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ small big หรือเล็กใหญ่ เป็นเวทของตระกูลเพโมเพโม โดยผู้หญิงในตระกูลนั้นจะตัวเล็กลง และผู้ชายในตระกูลนั้นจะตัวใหญ่ขึ้น ทีมที่ สิบเอ็ด ทีมของอากาเลสโดยจะมีเอ็มอูโรและอีคิวพาเลมา โดยเอ็มอูโรนั้นก็จะเป็นปีศาจผู้ชายที่มีลักษณะธรรมดา ซึ่งก็ธรรมดานั่นแหละ มีเวทประจำตระกูลนั่นก็คือ Sun Tamer หรือแปลเป็นไทยได้ว่าผู้ฝึกแสงอาทิตย์ทำไมชื่อมันเท่จังวะ ในส่วนของความสามารถนั้นสามารถสร้างและควบคุมวัตถุที่เปล่งแสงได้ ส่วนชื่อเอมหรืออาอิมนั้นก็จะเป็นชื่อของปีศาจลำดับที่ ยี่สิบสาม ของตำนานโซโลมอน โดยสามารถมอบความฉลาดให้แก่มนุษย์ได้ ส่วนอินคิวพาเลมานั้นก็จะเป็นปีศาจที่มีรูปร่างธรรมดา แต่มีจุดเด่นนั่นก็คือมีเขางอกอยู่อันเดียว ในส่วนของเวทประจำตระกูลนั่นก็คืออินไทหรือเวทล่อลวง สามารถล่อลวงเป้าหมายไปสนใจอย่างอื่นได้ ส่วนชื่ออินคิวนั้นก็อาจจะเป็นชื่อที่มาจากคำหน้าของอินคิวบัสที่เป็นซาคิบัสเพศผู้ ทีมที่ สิบสอง ทีมของกราฟ โดยจะมีโรเอลมิเชลและจิกซากุมิ โดยมิเชลนั้นจะมีเวทประจำตระกูลที่เกี่ยวกับการอ่อนนุ่ม ส่วนซากุมินั้นจะมีเวทประจำตระกูลที่เกี่ยวกับการกระโดด แต่เพราะว่าทั้งสองคนนั้นแตกคอกันก่อน เลยทำให้ทั้งสองคนนั้นไม่ได้ใช้เวทประจำตระกูลให้เห็น และทีมสุดท้ายทีมที่ สิบสาม ทีมของลีด โดยจะมีชิมาจิและโทมัส โดยทีมของลีดนั้นก็จะเป็นทีมแรกๆที่ออกจากการสอบ และยังไม่ได้ตอบโต้หรือต่อสู้กับเหล่าอาจารย์เลย และเพราะว่าออกจากการสอบเป็นทีมแรกๆทำให้ชิมาจิและโทมัสนั้นยังไม่ได้โชว์หรือแสดงเวทประจำตระกูลให้เห็น ซึ่งถ้าตัวละครไหนมีการพูดถึงน้อยหรือข้ามไปไวก็ขอให้รู้ไว้ว่าตัวละครเหล่านั้นมีบทแค่นั้นแหละ เพราะในเมื่อมีทีมที่โดดเด่นอย่างทีมของอิรุมะหรือทีมของอลิสก็มีทีมที่ทำผลงานได้ยอดแย่อย่างทีมของลีดที่แทบไม่มีบทเลยหรือทีมของกราฟที่ทะเลาะกันเองก่อนทำให้บางตัวละครนั้นบทมันก็จะจางๆหน่อย ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนแถมของนักเรียนปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ โดยจะมีตัวละครสองตัวได้แก่แบทนูปี้และเอตะ โดยแบทนูปี้นั้นเขาจะเป็นปีศาจที่เป็นรุ่นน้องของลีดในแบทเลอร์เกม เรียกได้ว่าเป็นเรือคู่ใหม่สำหรับคนอ่านเลยก็ว่าได้สำหรับเรือลีดและนูปี้ ส่วนเอตะนั้นเขาจะเป็นน้องชายของเอโกะ และยังได้อิรุมะช่วยเหลือในวันปฐมนิเทศเหมือนกับเอโกะ แล้วก็กลายเป็นแฟนคลับของอิรุมะเหมือนกับเอโกะอีกด้วย เรียกได้ว่ามันอยู่ในสายเลือด และนี่ก็จะเป็นเหล่ารุ่นน้องทั้ง ยี่สิบหก คนของพวกอิรุมะบวกสองคนเข้าไป โดยหากว่ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย แล้วเพื่อนๆนั้นชอบรุ่นน้องคนไหนของอิรุมะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ